ห้องเรียนอนุบาล 3 สอนโดยคุณครูออน หน่วยที่ 13 ฉันรักประเทศไทย เรื่องที่ 5 บ้านไทย เด็กๆ คะ เรามาดูเกี่ยวกับบ้านไทยนะคะในสมัยก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในแต่ละภาคนั้นบ้านไทยนะคะ ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ เรามาดูว่าในแต่ละภาคนั้นมีบ้านทรงไทยที่เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ต่อไปก็เป็นภาคใต้นะคะ เรามาดูบ้านทรงไทยของภาคใต้นะคะ ภาคใต้จะมีอากาศร้อนนะคะ ก็เลยต้องสร้างบ้านให้มีลมโกรกนะคะ สบายๆนะคะ ต่อไปนะคะ บ้านเรือนไทยภาคเหนือนะคะ ภูมิอากาศในภาคเหนือจะมีอากาศที่หนาวเย็น ก็เลยต้องสร้างบ้านที่ปกมิดคลุมให้มากๆนะคะ เพื่อป้องกันลมที่โกรกเข้ามานะคะ จะเป็นการสร้างแบบหน้าจั่วนะคะ คล้ายๆกับทรงล้านนา ต่อไปนะคะ บ้านเรือนไทยทางภาคกลางนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บ้านเรือนไทยทางภาคกลาง จะสร้างอยู่ใกล้ๆกับริมน้ำนะคะ เป็นบ้านที่ทรงสูงขึ้นนะคะ เด็กๆนะคะ ดูจากรูปภาพนะคะ การสร้างบ้านเกี่ยวกับภูมิอากาศของแต่ละภาคนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เรามาดูใบงานของวันนี้นะคะ ใบงานของวันนี้ก็คือให้เด็กๆนำพยัญชนะและสระอัวมารวมด้วยกันในเขียนลงไปในช่องสีขาวนะคะ ที่เขามีไว้ให้เด็กๆนะคะ แล้วก็ใบงานที่2นะคะ ก็จะเกี่ยวกับการสร้างบ้านเรือนไทยนะคะ ให้เด็กปฏิบัติตามขั้นตอนรูปแบบตามตัวอย่างนั้นได้เลยนะคะ หนังสือร่องรอยการเรียนรู้หน้า 48 และใบงาน